มันเป็นสังขารที่มนุษย์ปรุงแต่งขึ้นอะไรก็แล้วแต่ที่ฝีมือของมนุษย์ทางมันขึ้นมาทำมันขึ้นมา จะเป็นมนุษย์ปรุงแต่งขึ้นธรรมชาติปรุงแต่งขึ้นล้วนแล้วแต่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นไตรลักษณ์ เราภาวนาเรานักภาวนาทั้งหลายทั้งปวงเราไม่ต้องภาวนาอะไรภาวนาดูใจ ภาวนาดูใจภาวนาให้ถึงใจแล้วเราก็จะได้ อะไรที่มันเกิดจากใจที่เราภาวนาให้มันถึงใจไม่ใช่ภาวนาเพียงแค่ถูกใจ ภาวนาให้มันถึงใจเป็นไงเป็นกันเป็นไงเป็นกันฟัดกันนะเหมือนอย่างพุทธเจ้า หกปีเต็มๆนั่นนะ อดอาหารด้วยอะไรด้วยนั่นนะทุกทรมานกายแล้วนะทั้งหมดเลยนั่นนะอยากรู้อยากเห็นอยากลองอะไรต่างๆพุทธเจ้าก็ทำหมด ทำเพื่อจะได้อะไรพิสูจน์ให้รู้ว่าฉันทำมากยิ่งกว่าพวกเธอทำกันแต่สิ่งนี้ไม่สามารถจะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงจะพิจารณาได้ยังไงเพราะฉะนั้นร่างกายของเรานั้น อาหารต้องมี อากาศต้องดี สถานที่ต้องเป็นสัปปายะ คำว่าสัปปายะสถานที่มันสบายทั้งหมด เมื่อมันสบายกายก็สบายใจของเราก็สบายก็ลองทำดูสิ ลองพิจารณาดูสิลองทำดู ธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงนั้นมนุษย์ก็ตามเทวดาก็ตามน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติก็บรรลุ มรรคผลเช่นเดียวกันแต่เป็นเทวดาไม่สามารถจะมาบรรลุมรรคผลนิพพานเหมือนมนุษย์ได้ ผู้ที่จะสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ต้องเป็นชาติตระกูลของมนุษย์เท่านั้น ที่จะสามารถ ถึงแม้ว่า เทวดาจะประพฤติปฏิบัติธรรมรู้เข้าใจในธรรมแต่ก็เพียงแค่รู้เฉพาะตน ไม่สามารถจะไปบอกคนนู้นไปพูดคนนี้เหมือนครูบาอาจารย์ที่ท่านมีชีวิตเป็นมนุษย์ได้ เพราะฉะนั้นเราและท่านทั้งหลายนักประพฤติปฏิบัติการที่เราเข้ามาฟังธรรมฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วฟังอีกย้ำเข้าไปย้ำเข้าไปย้ำเข้าไป ในสิ่งที่ไม่เคยได้ฟังก็ได้ฟังขึ้นสิ่งที่ยังไม่เข้าใจก็จะได้เข้าใจขึ้นสิ่งที่สงสัยจะได้หายสงสัย นั่น สิ่งที่เหมือนว่ากำจัดความสงสัยไปได้ ทำความเห็นให้ถูกต้อง ไอ้ความเห็นที่มันผิดผิดอยู่ละมันออกไปซะ นิพพานมีจริงหรือเปล่ามี บางคนบอกว่าปัจจุบันนี้ ยังมีพระนิพพานอยู่อีกเหรอยังมีพระอรหันต์อยู่อีกเหรอ นี่คือดูถูกพระพุทธเจ้า ดูถูกธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ข้าวเมื่อหลายปีก่อนข้าวก็คือข้าว เมื่อสมัยพุทธกาลข้าวก็เป็นข้าวอย่างเงี้ยพุทธเจ้าบอกออกบิณฑบาตเพื่อเอาข้าวสุกจากชาวบ้าน เอามาฉัน เพื่อดับเวทนาเพื่อให้ร่างกายอยู่ได้เพื่อจะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมข้าวเหล่านั้นก็เป็นข้าวในปัจจุบันนี้